รุ่ง ระดิษนาวา หิ่งห้อยออกแล้วครับพี่น้องเป็นโดนนะฮะ ลุงระดิษนะเว้ยไม่ใช่ ลุงติงหนังๆอ่ะ นิ่งแล้ว ลงพายแล้ว
เห็นบ่ครับพี่น้อง
ออก มาแล้วเบาๆหน่อยนะครับคลื่นนะครับ
มาแล้วเจ้า ชิงอันดับที่3เรือไปกันที่2ฝีพายที่สนามเทศบาลปากาโดนัทนายกพันที่รมยนต์มันอยู่แล้วอยู่ค่ะบอกว่ามีเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวไว้เที่ยวเดียวเที่ยวเดียวว่าใครจะของอันดับที่3ระวังเรือรุ่งนรินทร์นาวาโอ้ยนรินทร์นาวาเจอกับใครเจอกับสาวสวยสุวรรณสาวสวยสุวรรณเริ่มจะไปตะปะเริ่มจะแผ่วแล้วเว้ยดูว่าผู้บรรยายจะแผ่วแล้ว
จะแผ่วได้หรือไม่ยังแรงกันขึ้นมาอยู่ร่องน้ำแดงสาวสวยสุวรรณร่องน้ำน้ำเงินนั้นลุงระดิษรจะหนีได้หรือไม่ยังแรงกันขึ้นมาอยู่ลุงระดิษรจะหนีรอดไปไว้ได้หรือไม่สาวสวยสุวรรณไล่บดไล่บี้ไล่กี้กันขึ้นมาน้ำตากระจุยกระจายขึ้นมาแล้ว
มาแล้วเว้ยมาระวะหรือยาวเร็วขนาดไม่เกิน12ฝีพายระวังสาวสวยสุพรรณร่องน้ำที่1พบกับรุ่งเรืองดินนวร่องน้ำที่2ตอนนี้แรงดีแรงดีสำหรับสาวสวยสาวสวยสาวสวยสุวรรณร่องน้ำที่1แรงขึ้นมาแรงขึ้นมารุ่งเรืองดินนาวร่องน้ำที่2ตอนนี้นำโด่งนำโด่งนำห่างไปว่ามาดูว่าสาวสวยสุวรรณร่องน้ำที่1จะตามทันหรือไม่ทัน
จะตามทันหรือไม่ทันรุ่งระดิษนาวาได้ท่าได้ที่เสียกหนีหนีหนีจะหนีรอดปลอดภัยได้ไม่ได้จะหนีรอดปลอดภัยได้ไม่ได้สาวสวยสู้นั้นสาวสวยสู้นั้นจะตามทันหรือไม่ทัน
หรือไม่ทันบอกว่าตามไปก็ตามจะหนีเข้าเส้นชัยอยากจะได้อันดับที่3ไปของดูด้วยสายตาบอกว่าร่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งสองของเราในนางรุ่งระดินนาวะรุ่งระดินนาวะกำลังพายแรงจะแสงหนีแรงพายแรงแสงหนีอยู่ดูว่าสาวสวยสุวรรณจะไล่บอลไล่ไม่ไล่จีทันหรือไม่ทัน
จะทันหรือไม่ทันว่าอะไรว่าอย่างแรงกันขึ้นมาอยู่สายสวยสุวรรณไล่บทไล่บี้ไล่กี้กันขึ้นมาอยู่หนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่หรือจะหนีไม่รอด
เอาละเว้ยอีก120 เมตรอีก120 เมตรสู้กันไว้บอกว่ากำลังเท่าไหร่หายมาตั้งแต่เช้าบอกว่ายังสู้กันบอกว่ายังไม่ท้อไม่แท้ยังมีกำลังยังอัดกันเต็มที่อยู่ยังอัดกันเต็มที่อยู่ดูด้วยสายตาเห็นพอไม่ชัดเจนบอกว่ารุ่งนริน
เอาว่ามันเข้าเส้นไซแล้วว่าแม่นตัวนี้ <laughs> เหลืออีกฟุตนึง
นาวา สองปเราเริ่มพายแรงแสงหนี
เริ่มพาย แรงการหนีเลยไปแรงการหนีได้หรือไม่สาวสวยสุวรรณันท์บอกว่าไล่บนไล่พี่ไล่กี้กันขึ้นมาหนีรอดปลอดภัยได้
สาวสวย
ลุงเตือน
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 เข้า เส้นชัย
มืดตึ๊บพี่น้องเอ้ย
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ